วันนี้ที่ห้องประชุมชั้น 3 อาคาร สท.2 เมืองทองธานี พลตำรวจตรีอรรถสิทธิ์ สุดสงวน พร้อมด้วยพลตำรวจตรีจิระวัฒน์ พยุงธรรม รองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือตำรวจไซเบอร์ ร่วมกันแถลงผลระดมการกวาดล้างจับกุมเครือข่ายซื้อขายอาวุธปืนและกระสุนปืนออนไลน์ เพื่อป้องกันการนำไปใช้ก่อเหตุอาชญากรรมร้ายแรง สร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน โดยพลตำรวจตรีอรรถสิทธิ์กล่าวว่าการจับกุมในครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เนื่องจากในปัจจุบันมีกลุ่มผู้ค้าขายปืนและเครื่องกระสุนปืนเถื่อนผ่านช่องทางออนไลน์เป็นจำนวนมาก ซึ่งจากการตรวจค้นและกวาดล้างเครือข่ายซื้อขายอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนเถื่อนในรอบ1เดือนที่ผ่านมา ในพื้นที่จังหวัดชลบุรี ปทุมธานี นนทบุรี และสมุทรสาคร สามารถจับกุมผู้ต้องหารวม 38 คน พร้อมตรวจยึดอาวุธปืนของกลางรวม 44 กระบอก และกระสุนปืนอีก 3,678 นัด โดยผู้ต้องหารายสำคัญที่จับกุมได้คือนายจักรินทร์อายุ 39 ปี ชาวจังหวัดหนองคาย ปัจจุบันอาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดชลบุรี สืบสวนพบมีการใช้บัญชี Facebook ไม่ยืนยันตัวตน ในการโพสต์ขายอาวุธปืนผิดกฎหมายตั้งแต่ประมาณปลายปี 2566 เจ้าหน้าที่จึงได้รวบรวมพยานหลักฐานขอหมายค้นต่อศาลจังหวัดชลบุรีก่อนนำกำลังเข้าตรวจค้น โดยนายจักรินทร์มีอาการตกใจอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ก่อนจะเอ่ยปากยอมรับและนำเข้าตรวจยึดอาวุธปืนของกลางเป็นปืนยาวและกระสุนปืนต่างๆ รวมถึงอุปกรณ์สำหรับใช้ในการผลิตดัดแปลงอาวุธปืน พร้อมยอมรับว่าเคยขายอาวุธปืนที่ผลิตขึ้นเองไปบ้างแล้วก่อนหน้าที่จะถูกจับกุม ส่วนกระสุนปืนที่พบว่าเป็นกระสุนปืนอาก้าหรือกระสุนปืนอาวุธสงครามนั้นเบื้องต้นจากการตรวจสอบพบบรรจุอยู่ในถุงดำไม่มีกล่องจึงไม่ทราบแหล่งที่มาว่านำมาจากที่ใด เนื่องจากไม่มีเลขหมายกำกับ จึงไม่แน่ชัดว่าเป็นของหน่วยงานราชการหรือไม่
เราได้ทำการ operation กัน โดย ในเดือนที่ผ่านมา 1 เดือนเต็มนะครับ พบว่าเราสามารถจับกุม ผู้ซื้อขายอาวุธปืนออนไลน์ได้ทั้งหมด 38 ราย เป็นอาวุธปืน 44 กระบอก และกระสุนปืนอีก 3,000 กว่านัด นะครับ ภาพก็ปรากฏอยู่ที่ข้างหน้าสื่อมวลชนด้านหน้านะครับ เป็นการจับกุมร่วมกันระหว่างสอท2และสอท5นะครับ
ทั้งนี้พลตำรวจตรีจิรวัฒน์กล่าวว่าอาวุธปืนของกลางที่นำมาในวันนี้นั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น ซึ่งมีทั้งปืนจริงและปืนแบงก์กันที่นำมาดัดแปลงจนสามารถใช้ยิงกระสุนจริงได้ ซึ่งถือเป็นอันตรายต่อความปลอดภัยของประชาชน โดยทางบช.สอท.ยืนยันว่าจะเดินหน้ากวาดล้างเครือข่ายและกลุ่มลักลอบซื้อขายอาวุธปืนเถื่อนและเครื่องกระสุนปืนเถื่อนอย่างต่อเนื่องต่อไป เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน